เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับพวกเราชิกกี้เอ็นเจ
เอ้ยเอ้ย ใช่แล้ว
และในวันนี้เราจะมาทำการแข่งขัน แข่งกันสร้างหมูเด
ห้มูแดง
ง หมูเด้งวู้ฮู้
หมู
ใช่แล้วครับทุกคน และในวันนี้นะ เอ็น เจ เราจะมาแข่งกันสร้างตุ๊กตาหมูเด้งกัน
เอ้ยก็จะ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 ได้แล้วเอ้ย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 
เฮ้ย สั่นอะไรของเธอขนาดนั้นนะ เอ็นเจ
ตื่นเต้นอยากสั่งหมูแดงฉันชอบหมูแดงมากหมูแดงน่ารัก
เฮ้ยโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า
เอาเป็นว่านะวันนี้อย่างที่เธอเห็นเลยที่เนี่ยถูกแบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะเป็นรูปปั้นหมูเด้งของฉันส่วนฝั่งขวาสีฟ้าตรงนั้นน่ะจะเป็นฝั่งรูปปั้นหมูเด้งของเธอ
อ๋อ
เราจะมาลองแข่งกันสร้างหมูเด้งแล้วมาดูกันว่าตอนสุดท้ายของใครจะสวยกว่ากัน
เข้าใจแล้
ฉันบอกเลยนะฉันดูหมูเด้งมาเยอะมากแล้วฉันน่ะเก็บทุกรายละเอียดของน้องหมูเด้งไว้ในหัวหมดแล้ว
ว โอ้ยเฮ้ยให้ดูฉันเป็นตัวตัวอย่างฉันเนี่ยนะแฟนคลับตัวยงของหมูเด้งถ้าไม่เชื่อให้ดูการสั่นของฉันไปดูสิดูสิ
ตื่นเต้นเกินไปยังไงก็สร้างไม่สวยหรอก เอ็น เจ เธอได้
เอ้ยเอ้ยก็ก็จริงเฮ้ยรีบๆขั้นกำแพงได้แล้วนะ
อ๋อ อ๋อใช่แล้วครับทุกคนเราจำเป็นจะต้องคั่นกำแพงก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการก๊อปปี้กันหรือลอกเลียนแบบกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะทำการสร้างกำแพงขึ้นมาเชือบเรียบร้อยเท่านี้เธอก็โกงลอกหมูเด้งของฉันไม่ได้แล้ว
เฮ้ยใครจะใครจะอยากไปโกงหมูเด้งของนายกันเราจะจะฉันเนี่ยแหละหมูเด้งของฉันต้องชนะแน่ๆเลยอ่ะ
ไอ้เลิกสั่นก่อนได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เอาแหละเอาแหละเรามาเริ่มสร้างหมูเด้งกันเลย เอ็น เจ
โอเค
พร้อมแล้วนะสาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเริ่มได้
เริ่มเล ย
เอาล่ะลุยกันเลยครับทุกคนอ่ะเอ๊ะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเอ๊ะเอ็น เจ เธอทำอะไรเนี่ย
อะไรอะไร
ยังไม่ทันเริ่มเธอก็คิดจะแอบดูกันแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยอยากเห็นเฉยๆว่านายจะสร้างหมูเด้งออกมาเป็นยังไงอ่ะ
หายไปเลยไปฝั่งของเธอเลย
โอ้ยรู้แล้วนะ
เอาแหละมาเริ่มจากส่วนขากันก่อนเลยแล้วกันก่อนอื่นเราจำเป็นจะต้องเลือกบล็อกก่อนว่าเราจะเอาบล็อกอะไรมาทำการสร้าง
อืมว่าแต่ว่าสีหมูเด้งเนี่ยเป็นสีอะไรกันแน่นะระหว่างสีน้ำตาลกับสีม่วงเนี่ย
หายเอาแหละฉันเลือกมาเรียบร้อยแล้วล่ะ
เอ้ยได้ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วฉันว่าหมูเด้งน่าจะประมาณสีแบบนี้ละมั้ง
เอ้ยเอ้ยฉันยังเลือกไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
ฉันจะลองวางสีดูนะเทียบสีดูว่ามันใช่หรือเปล่านะเอออันนี้ไม่น่าใช่ฮะหมูเด้งไม่น่าจะแดงขนาดนี้อ่ะหมูแดงไม่ใช่หมูเด้งเออ
เอ้ยกันนั่นนะสิ
เอออันข้างบนนี่ก็ดูเหมือนว่ามันจะสีน้ำตาลเกินไปเฮ้ยสีหมูเด้งนี่มันเรียกว่าสีอะไรอะ เอ็น เจ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะอย่ามาถามฉันสิแบบนั้นนายก็ลอกการบ้านฉันนะสิฉันเองก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะตรงๆไหมอ่ะ
อ๋อฉันว่าฉันได้แล้วแหละ เอ็น เจ
ได้แล้วเออ
ได้แล้วได้แล้วโอ้โหสีนี้แหละใช่เลยประมาณนี้น่าจะใช้ได้จริงๆเนี่ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บโอเคนี่แหละสีหมูเด้งได้แล้ว เอ็น เจ
ฉันดีใจด้วยนะที่นายได้แล้วอ่ะว่าฉันกำลังเทียบสีอยู่อ่ะ
เอาแหละในขณะที่เธอกำลังเทียบสีอยู่ฉันเริ่มสร้างเลยละกัน
เฮ้ นำไปเลยเออ
ใช่แล้วแหละเอาแหละเริ่มจากส่วนขาก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเออเล็งก่อนว่าสร้างตัวใหญ่ขนาดไหนพอได้ระดับสเกลแล้วก็เริ่มจากขาก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ยฉันยังไม่รู้เลยอ่ะว่าจะทำน้องหมูเด้งเวอร์ชันไหนอ่ะ
เฮ้ยมันก็มีเวอร์ชั่นสุดฮิตอยู่ไม่ใช่หรอเวอร์ชั่นเด้งไง
กระเด้งทุกรอบอ่ะ
<laughs> จริงด้วยสินะหมูเด้งมันเด้งตลอดนี่นะเอาจริงๆนะฉันก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการสร้างตัวละครสัตว์อะไรซะด้วยสิ
ไอ้
เอ็น เจ
เฮ้ยฉันก็ไม่ต่างกันหรอกนะ
เฮ้ยเริ่มแค่ขามาฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่น่ารอดนะ เอ็น เจ
เฮ้ยไม่หรอกนะชิกกี้ฉันเชื่อว่านายทำได้ฉันกะขนาดไม่ถูกอ่ะ
ฉันก็กะไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่าสร้างไปก่อนแล้วกันนะ เอ็น เจ ฉันว่าฉันไม่รอดแน่เลย
นายอย่าพูด <laughs> ถ้านายไม่รอดฉันก็ไม่รอดอะชิกกี้เอาล่ะเจ้าขาหมูเออไม่ใช่สิเจ้าหมูแดง
ถึงน้องจะชื่อหมูเด้งแต่น้องก็เป็นฮิปโปโปเตมัสนะ เอ็น เจ
ก็ใช่นะสิเพราะว่าเป็นเจ้าฮิปโปเตมัสที่น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ
เออตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างไม่สวยเนี่ยเราโดนดราม่าลงแน่เลย เอ็น เจ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นทำไมอ่ะไม่โดนหรอกนะ
แฟนคลับหมูเด้งต้องถล่มเราแน่นอนเลย
โอ้ยยากชะมัดเลยแฮะ
อ๋อ
ยากกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะ
นั่นสินะยากยากสุดๆไปเลยอ่ะ เอ็น เจ
การสร้างฮิปโปเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะฉันจะมาเริ่มจากขาก่อนเหมือนกัน
แค่ขาฉันก็รู้สึกอยากจะยอมแพ้มันยากเกินไปอ่ะ
เฮ้ย ชิกกี้ไม่ได้นะถ้านายยอมแพ้เนี่ยนายก็จะกลายเป็นผู้ขี้แพ้ยังไงล่ะ
เฮ้ยโอ้โหแบบนั้นยอมไม่ได้แล้วสิ
เงอ
เออเปิดมาหมูเด้งฉันก็ไม่สมมาตรแล้ว เอ็น เจ
ทำไมเลย
มันดูตัวบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอ่ะมันดูไม่เป็นหมูเด้งเลยอ่ะสวยแล้ว
ไม่หรอกนะชิกกี้นายอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะ
หรือจริงๆแล้วฉันไม่ควรเริ่มจากส่วนขากันนะทำส่วนหัวก่อนแล้วกันฉันเปลี่ยนใจแล้ว
ของนายอาจจะยังดูเหมือนหมูเด้งแต่ของฉันเนี่ยสภาพออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> น่าจะพอๆกันนะ เอ็น เจ ดูทรงแล้ว
ไอ จะรอดไหมเนี่ยเจ้าหมูเด้ง
เป็นไงมั่งอะ เอ็น เจ ฝั่งนั้นน่ะ
โอ้ยอย่ามาถามฉันฉันเครียดจะตายอยู่แล้วเนี่ยฉันว่าสภาพเนี้ยไม่ใช่หมูเด้งแล้วน่าจะเป็นหมาไหนมากกว่านะตอนนี้
<laughs> หมาในเลยเหรอ เอ็น เจ
ไอ้ยากชะมัดเลยอะชิกกี้
เอาแหละหมูเด้งก็ต้องมีหูด้วย
โอ้ยนายมีหูด้วยเหรอ
ใช่สิ
แจ๋วไปเลยอะ
หมูเด้งก็ต้องมีหูอยู่แล้วล่ะ เอ็น เจ
ฉันก็ควรจะมีหูให้หมูเด้งเหมือนกันดีไหมนะ
หูนี่เป็นจุดเด่นของหมูเด้งเลยนะรู้เปล่า
โอ้ยก็จริงแฮะ
เวลาโมโหทีไรหูกระดิกทุกทีเลยอะ
ฮ่าฮ่าน้องหมูเด้งหูบินน่ะ
เออ มันอาจจะยังไม่เหมือนเพราะว่าไม่มีลูกตาหรือเปล่านะเอาให้ฉันใส่ลูกตาเข้าไปอาจจะเหมือนก็ได้
ใช่ไหมล่ะฉันว่าสิ่งสำคัญมันก็คือลูกกระตายยังไงเล่า
เฮ้ย ใช่ไหมล่ะเฮ้ยโอ้โหใส่ลูกตาแล้วดูเหมือนขึ้นเยอะเลยแฮะ
เฮ้ยแจ๋วเลยนี่นาชิกกี้
อ่าฮะเอาล่ะ เอ็น เจ ฉันรอเธอมาดูหมูเด้งของฉันไม่ไหวแล้วแหละฉันบอกเลยนะว่าตอนเนี้ยมันเริ่มเหมือนขึ้นเรื่อยๆโอ้ยสุดยอดเลยฮะ
ว่าฉันเองก็ไม่ต่างกันหรอกนาฉันไม่อยากจะคุย รอให้นายมาดูทีเดียวดีกว่า
ชึบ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 โอ้โหดูเป็นหมูเด้งขึ้นมาแล้วแฮะเจ๋งเลย
โอ้ยโอ้ยจะขิงอะไรนักหนาของฉันก็เหมือนกันละนะ
อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอ
จะแค่ไหนกันเชียวของนายนะ <laughs> ฉันมั่นใจเลยนะว่าหมูเด้งของฉันเนี่ยน่าจะ perfect ที่สุดแล้วล่ะไปถึงไหนแล้วอ่ะชิกกี้
อ๋อ ฉันติดปัญหาอยู่จุดนึงอ่ะ
ติดปัญหาอะไรเลย
อ๋อฉันฉันทำเหนียงหมูเด้งไม่เป็นนะสิ
เอออยากแฮะอย่าถามฉันเลยฉันเองก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะ
เออทำยังไงให้มันดูเหมือนเหนียงล่ะเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วฉันไม่ทำแล้วเหนียงอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มันทำยากเกินไปนะสิมันทำให้ดูแปลกๆนะ
โอ้ยังงั้นเลยยอมรับเลยนะหมูเด้งเนี่ยสร้างยากจริงๆด้วยอ่ะ
นั่นสิฉันก็เห็นด้วยเลยอะว่าแต่หมูเด้งนี่มีฟันไหมอะ
เออเหมือนจะมีไม่มีนะไม่มียังไม่ถึงวัยที่จะมีฟันนะสิ
เออเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยแล้วแฮะ
อ่าฉันว่านายนะยอมแพ้ตอนนี้ยังทันนะชิกกี้
หมายความว่าไงทำไมเธอมั่นใจขนาดนั้นน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ยมั่นใจสุดๆเลยอ่ะ
เอ๋อช่วงหัวมันก็ได้อยู่แต่พอมาช่วงตัวปุ๊บมันก็ดูอ่าเหมือนรถบัสมากกว่าเอ็นเจ
เอ๊ะ <laughs> ชิกกี้ฉันบอกให้นายสร้างหมูเด้งนะไม่ใช่รถบัสนะ
ไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมาเป็นรถบัสซะหน่อยอะหมูเด้งนี่มันต้องตูดใหญ่ใช่ไหมอะเอ็นเจ
เฮ้ยพูดอะไรของนายอ่ะหมูเด้งงั้นเหรอน้องหมูเด้งนะตูดน่ารักเล็กๆแต่ว่าทับนายตายได้เท่านั้นเอง
ไม่เล็กเลยนะเอ็นเจ เอออันนั้นมันไม่น่าจะเรียกว่าเล็กแล้วนะเอาแหละฉันเสร็จไปประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอ็นเจตอนเนี้ย
ฮ่าฮ่าฉันก็เหมือนกัน
เอ๋แสดงว่าใกล้แล้วสินะ
ใช่แล้ว
เอาละเอาละ
อ่าฉันเสร็จจริงๆแล้วเสร็จหรือยังอ่ะชิกกี
เอาละเอาละของฉันเสร็จแล้ว
้
เอ็น เจ
ของฉันก็เสร็จแล้
เสร็จแล้วเหรอโอเคมามาดูกันเลยดีกว่าว่าของใครจะสวยกว่ากัน
ว อ่า มาดูเลย
เอาล่ะจะดูของใครก่อน เอ็น เจ
ดูของของนายก่อนก็ได้
โอเคมาดูหมูเด้งของฉันก่อนเลยนี่ไงล่ะและนี่คือหมูเด้งของฉัน
เฮ้ยหมูแดง
เป็นไงล่ะดูยังไงก็หมูเด้งใช่ไหมล่ะ
โอ้ยแจ๋วเลยนี่นาชิกกี้
ฮ่า
เฮ้ยนายที่สร้างเก่งเหมือนกันนะเนี่ยตอนน้องอ้าปากซะด้วย
ใช่แล้วแหละเป็นตอนที่หมูเด้งกำลังแบบว่าเด้งเลยแหละ
เฮ้ยนายนี่เลือกหมูเด้งเหมือนฉันเลยอ่ะฉันก็เลือกตอนน้องอ้าปากเหมือนกัน
อย่างนั้นเหรอเฮ้ยแต่ว่าฉันรู้สึกว่าหมูเด้งของฉันเนี่ยตูดแฟบไปหน่อยหนึ่งนะ
เอ อ อย่างนั้นเลยเนี่ยขอดูหน่อยสิโอ้ <laughs> จริงด้วยตูดน้องต้องกลมกว่านี้อีกหน่อยนึงนะ
เออนั่นสินะโดนหักคะแนนตรงนี้แน่เลย
โอ้ยแต่ของนายเนี่ยสวยชะมัดเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะความอ้วนของน้องน่ะ
เฮ้ยน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะเอาล่ะเอองั้นนายชนะไปแล้วกันนะปิดคลิปเลยดีกว่านะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสิ ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะดูหมูเด้งของเธอก่อน
ฮะ อุ้ยฉันฉันไม่มีหรอกหมูเด้งฉันไม่ได้สร้างนะ
ไปดูแล้วไม่สนใจแล้ว
เฮ้ยชิคกี้ไม่
ไหนดูสิ เฮ้ย เอ๊ะ
เอ้ยก็หมูเด้งของฉันน่ะน่ารักเหมือนกันนี่นาก็เลยแบบว่าเผลอตัวเผลอใจ เออ
อะไรของเธอล่ะเนี่ยเอ็นเจ
อ้า ไอ้ก็หมูเด้งยังไงเล่า
นี่เนี่ยน่ะเหรอหมูเด้งนะทำไมอ่าเออเออจะว่าไปตามันก็ใช่อยู่แหละ <laughs> แต่ว่านะ
เอ้ย
อ่าอ่า
มันไม่เหมือนฮิปโปตรงไหนอ่ะตัวก็กลมตัวก็อ้วน
อืม อืมมันก็มันก็ดีนี่นาเอ็นเจไม่เห็นจะแย่เลยอ่ะ
อ้าว เฮ้ยใช่ไหมล่ะ
อ่าแต่แต่มันเหมือนหนูหนูตะเภามากกว่าเอ็นเจ
อ๋อหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันฉันรู้สึกว่ามันเหมือนหนูตะเภามากกว่าเอ็นเจ
มันคือหมูเด้งคือฮิปโป
อ๋อ เฮ้ยมีจมูกด้วย
เฮ้ยใช่ไหมล่ะ
โอ้ยโอเคโอเคก็ใช้ได้นี่นะ
อืมน่ารักจะตาย
อืมโอเคโอเคเอาแหละเรามาตัดสินกันด้วยการให้น้องๆคนดูน่ะเป็นคนโหวตแล้วกันว่าใครเป็นผู้ชนะน่ะเอ็นเจ
เอ้ยไม่ต้องโหวตก็รู้ อับอายขายขี้หน้าจริงๆเลยอ่ะ
<laughs> อับอายอะไรเล่านี่ก็หมูเด้งน่ารักจะตาย
แหมมายืนเทียบอย่างเงี้ยฉันว่าชัดเลยนะเนี่ย
ไหนขอดูหน่อยสิไว้เป็นหมูเด้งแบบ สอง ดี ยังไงล่ะ
อ่าใช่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 เขาเรียกว่างาน
เธอไม่เคยเห็นเหรอของญี่ปุ่นน่ะเขาเอาไปวาดเป็นการ์ตูนด้วยนะ
อ๋อของฉันมันเป็นแบบลายเส้นอนิเมะยังไงเล่า
อ๋อใช่ไหมล่ะออกมาเป็นการ์ตูนเชียว
มันออกมาเหมือนหนูอย่างที่นายบอกจริงๆด้วย
<laughs> เอาเป็นว่าเราตัดสินกันเองไม่ได้หรอกแล้วให้น้องๆคนดูตัดสินกันละกัน
โอเคเอาตามนั้นก็ได้
เอาเลยครับน้องๆถ้าน้องๆคิดว่าของ เอ็น เจ ชนะให้พิมพ์คำว่าของ เอ็น เจ ส่วนถ้าคิดว่าของชิกกี้ชนะให้พิมพ์คำว่าของชิกกี้นะครับ
อ๋อพิมพ์กันมาเยอะๆเลยนะน้องๆทุกคน
อ่าเราจะได้ตัดสินกันว่าของใครสวยกว่ากัน
อื
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องๆ
ม อ่า
สำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยหมูเด้งทั้งสองตัวแล้วกัน
หมูแด
เจอกันหมูเด้งวู้ฮู้
ง